มีเหตุผลอยู่ในใจของเรานึกออกไหม เหตุผลที่เขาให้มาเป็นยังไง สำหรับเขามันเป็นยังไง นึกออกไหม ไม่เคยมีแฟนเลยไม่ค่อยเข้าใจ ถ้าผมหล่อแบบพี่นะดังไปแล้ว พี่ก็ไม่ได้ดังนะลูกพี่ดังปั้ง <laughs> พี่ดังปั้งเลยลูก ทำไมอ่ะเดี๋ยว จีโน่อ๋อ เอ๊ เราเพิ่งเห็น เฮ้ยฉันดีใจจีโน่เข้ามาดูไลฟ์กันด้วย <laughs> ถ้าผมหล่อแบบพี่นะผมดังไปแล้วท้ออ้วนเศร้าอย่าเลยจีโน่ ดังกว่าผมอีก แดผู้ประสบความรักมาบอก <laughs> จีโน่ ตอนแรกอะอ่านเว้ย <laughs> แต่ไม่ได้อ่านชื่อแหละแต่จำไม่ออกนึกไม่ออกยังไม่ได้นึกไง พอบอกท้ออ้วนเศร้าอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบ มันไม่ควรจะเศร้ากับเรื่องนี้นึกออกไหมมัน change ได้มันเปลี่ยนได้คนเราอะคือออกกำลังกายคุมอาหารมีความตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็เปลี่ยนได้ เราเองก็ไม่ได้อ้วนผมไม่เคยอ้วนมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแต่ว่า ผอมเป็นเด็กผอมผอมกรรมพันธุ์น่ะนึกออกป่ะ อยากจะหุ่นดีตอนนั้นดูนักมวยปั้มดู WWE อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบว่า พยายามหากินอะไรที่มันมีประโยชน์ฮะดูซิว่ามันมีอะไรที่มันเสริมสร้างอะไรเราบ้างเราออกกำลังกายยังไงถึงจะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ มันก็เลยกลายเป็นเราทุกวันนี้ ถามว่าเมื่อก่อนเราขาวไหมตอนเด็กขาวมากแล้วก็ เล่นบอลอยู่ช่วงนึงก็ซ้อมบอลซ้อมแบบซ้อมหนักมาก ซ้อมตั้งแต่ 11 โมงยัน 4 โมง 11 โมง 4 โมง 4-5 เดือนน่ะก็เลยแบบดำมากแล้วทีนี้ก็เลยแบบ อยากขาวแล้วไงก็เปลี่ยนตัวเอง นอนจริงๆแล้วพรุ่งนี้ตื่นเช้านาฬิกาปลุกก็เสียอีกจริงป่ะพี่ไม่ใช้โทรศัพท์ปลุกอะ แดดผู้ดีใจออกนอกอาตาแดดผู้ดีใจออกหน้าออกตา จีโน่เลยนะเว้ย ไม่คือ ฉันชอบเขาไง น่ารักเสียงเขาโคตรน่ารักเลยพวกเธอเคยไปดูคลิปเขาปะล่ะ อะไรนะ เดี๋ยววันนี้ทำน้ำมะนาวให้พ่อกินก่อน <laughs> ฉันคิดแล้วฉันยังขำอยู่เลยอ่ะ ฉันนั่งดูคลิปเขาแบบว่านั่งดูเรื่อยๆเลย น่ารักอ่ะ เสียงอ่ะเสียงน่ารักมากเราโคตรชอบเสียงเขาเลยเสียงเขาโคตรเอกลักษณ์เสียงขึ้นจมูกแบบ
เดี๋ยววันนี้เราไปทำ <laughs> น้ำมะนาวให้พ่อกินก่อน น้ำมะนาวพันปี
น้ำมะนาวอะไรวะน้ำมะนาวพันปี แล้วพวกคั้นน้ำมะนาวเอาไอ้ที่คั้นน้ำมะนาวไปตั้งบนเคาน์เตอร์เว้ยแล้วมันไม่มีอะไรรองแล้วพอกดบีบมะนาวไปอ่ะไอ้เครื่องคั้นอ่ะมันพุ่ง ไอ้เครื่องคั้นมันพุ่งไปโดนแก้วแก้วแตก เดี๋ยววันนี้
เดี๋ยววันนี้เราจะทำข้าวให้พ่อกินใส่ผักลงไปก่อน
<laughs> ผักเอาผักแช่ฟรีซด้วยนะพวกถั่วลันเตาพวกผักอะไรแช่ฟรีซเอามาเทใส่จานอุ่นก่อนอุ่นสัก 300-400 ปี <laughs> อะไรก็ไม่รู้อะแต่ขำอะฉันดูคลิปเขาแล้วฉันขำมากเลยอะ ไม่คิดว่าจะหลงเข้ามานะเนี่ย แหมมีการมาบอก <laughs> อะไรนะ ถ้าหล่อแบบเรา อะไรนะคงดังไปแล้วทั้งอ้วนทั้ง <laughs> อ้วน ทั้งท้ออะไรเนี่ย เห็นผู้ติดตามไหมล่ะละ 950,000 นะ น้องจีโน่ท้อ <laughs> ล็อกจริงๆ เดี๋ยวไปติดเขาแทนแดด เออจริงว่ะมือถือปลุกได้ใช่มือถือปลุกได้ดิ คนตามกัน 950,000 950,000 เลยนะแก หน้าอย่างฉันยังแค่ 50,000 กว่าเอง แต่ก็ยังว่าแหละดีใจอ่ะแกหลงมาได้ไงวะ <laughs> หลงมาได้ยังไงฉันไม่เข้าใจเลยนะ ฉันจะบอกอะไรให้นะทุกคน ปวดฉี่ ฉันปวดฉี่มากเลย อยู่ๆก็ปวดชิงช่อง แล้วทำไมพี่ เฟิร์นเอาแอคใหม่เข้ามาอีกแล้ว ล็อกจริงๆ ไลล่า เลล่าไลล่าไลลาลิน ไลลาลินผมแค่ไปด้วย จะไปชิงช่องกับเรา จะไปชิงช่องกับเรามันจะดีเหรอ ตอนแรกนึกว่าพี่มิตร ตอนแรกนึกว่าพี่ฟิตมิดด้ามทรงคล้าย พี่ฟิตมิดพี่มิตรพี่มิตรพี่ฟิตพี่มิตร เหมือนหรอไม่เห็นเหมือนเลย หน้าเขาอาจจะทรงเดียวกับเรามั้ง เดฟเหมือนกัน ต้อง beatbox ด้วยป่ะ ได้ปะวะอีก โคตรพยายามเลย เราไม่ได้ดูพี่บินเลยเนี่ย คงปวดอยู่หรอกกินเป็นขวด ก็ปวดนะตอนนี้คือนั่งสั่นแล้วเนี่ย มันดีนะเดี๋ยว มันดียังไงไปเข้าห้องน้ำกับเราเหรอ โอเค เข้า <laughs> ห้องน้ำกับเรา ได้เหรอ เขินนะจะบ้าเหรอ ไปด้วย พี่เฟิร์น พี่เฟิร์นอย่าพูดอย่างนี้ รัก love love จีโน่ love จีโน่มากเลย love love เลย วันหลังทำน้ำมะนาวให้เราดูอีกนะเราขำกันวันนั้นข้าวเกือบติดคอ จำได้เลยว่านั่งดูคลิปจีโน่แล้วก็นั่งกินข้าวไปด้วย กำลังดูอยู่ว่าจะทำอะไร ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองแล้วตีสองตีสามไม่รู้แล้วนะ มาทำน้ำมะนาวกันดีกว่า ลงขวดก็ได้แดดโอ้ลงขวดยังมีอยู่อีกอ่ะคนฉี่ลงขวดเนี่ย เราตั้งใจทำให้พ่อจริงๆน่ารักตั้งใจทำให้พ่อแต่ ทำไมเราต้องทำแก้วแตกด้วยล่ะลูก แต่พ่อก็น่ารักนะพ่อจีโน่ก็น่ารักมากเลยเราชอบคลิปเขาคอนเทนต์เขา คอนเทนต์ดีจังเลย เหมือนเรากดติดตามจีโน่ไว้แล้วนี่ ใช่กำลังติดตามใช่แต่ไม่พลาดหรอก เสียงเธอ เสียงนายน่ารักมากเลย อย่าลืมนะ ออกกำลังกายคุมอาหาร เอาทริคอะไรอีกอะ นึกออกไหมว่าร่างกายแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันระบบเผาผลาญมันไม่เท่ากันแคลอรี่ที่ใช้ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตมันจะไม่เท่ากัน มันก็ต้องควบคุมอาหารตามไลฟ์สไตล์ออกกำลังกายตามการกิน แบดอยากทำคอนเทนต์พ่อลูกไหม เราถือถ่ายมือเดียวนี่ อ๋อเออใช่นะเพราะว่ามือหนึ่งถือกล้องใช่ไหมอีกมือหนึ่งคั้นน้ำมะนาว แล้วก็เลื่อน <laughs> เอาผ้ามาลองด้วยนะคลิปต่อมาเอาผ้ามาลอง <laughs> แต่เราชอบจริง แล้วก็เลื่อน เอาผ้ามาลองด้วยนะคลิปต่อมาเอาผ้ามาลอง <laughs> แต่เราชอบจริงๆ จริงๆ
นี่ทุกคน เรามีอะไรจะบอกทุกคนอ่ะ ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามพี่เขาด้วยนะ พี่เขาน่ารักมากๆเลยอ่ะ เราก็ดีใจมากเลยนะที่แบบเราเข้าไปดู FC เรา stream แล้วเขาพูดถึงเราด้วยอ่ะ ในเขาอ่ะอะไรวะเขาเรียกว่า ในความทรงจำเขาว่ามีเราอยู่ด้วยอ่ะ เราก็เขินเหมือนกันนะเนี่ย เข้าใจไหม มันจะเลยว่าจะมีคนจำจีโน่ได้ด้วย
เอาไปอบในเตา
จีโน่ดีใจดีใจ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ก็ตื่นบ่ายไม่พรุ่งนี้เดี๋ยวเรารอพรุ่งนี้น่าจะตื่นเช้าแต่ว่า
ดีใจมากเลยทุกคนอย่าลืมนะไปติดตามพี่เขาด้วยนะเนี่ย TikTok นี้เลยนะ
เดี๋ยวหาอะไรทำตอนเช้าดูดิไม่มีอะไรทำ
เห็นไหมเราก็อ่านไม่ออกแหละแต่กดติดตามนี่แล้วกดให้ดูแล้วเนี่ยเห็นไหม
จะไปคุยกับน้าหรือเปล่าไม่รู้
แล้วกดยกเลิกกดติดตามให้ดูนะ แต่แบบไม่ต้องยกเลิกนะโอเคไหมก็สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะสำหรับใครที่ชอบให้เราไปส่อง
ถ้าอย่างจีโน่
live stream คนใน TikTok ก็
เล่นเกม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะ โอเคครับ บ๊ายบายจุ๊ๆสวัสดีครับ